ນີ້ ດຽວຕັດແຜງຄໍເນາະ ນີ້ເນາະ ເຮົາໝາຍມັນແລ້ວເນາະ ເຮົາໝາຍແລ້ວ ນີ້ເນາະ ເຮົາໝາຍແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕັດຕາມນີ້ເລີຍ ນີ້ ເຮັດໂຕຍຶດບັງໂຄນແລ້ວປະມານນີ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ນີ້ເນາະ ຊົງກໍປະມານນີ້ເລີຍເນາະ ນີ້ ກິນແລ້ວສອງນິ້ວສອດ. ໂອເຄ ກາບສະບາຍດີຊາວລາວຊາວໄທທຸກຄົນອີກແລ້ວເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຄຸນ Channel ຄືເກົ່າ. ໂອເຄເນາະ ຄລິບນີ້ກະຕໍ່ຈາກຄລິບທີ່ແລ້ວເລີຍເນາະ ຕໍ່ຈາກຄລິບຕັດແກນໂຊກໜ້າເນາະ ຊົງເສື້ອກໍຍັງຊົງເສື້ອເກົ່າເນາະ ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຕໍ່ຈາກຄລິບຕັດແກນໂຊກເນາະ. ໂອເຄ ມາ ດຽວຄລິບນີ້ເຮົາກະຈະພາທຸກຄົນມາຕັດແຜງຄໍອີກເນາະ ວ່າຈາກຄລິບກ່ອນເຮົາກະໄດ້ບອກແລ້ວເນາະວ່າຊິຕັດແຜງຄໍ. ໂອເຄ ມາ ວິທີຕັດກະ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະວ່າວິທີຕັດຈັ່ງໃດ ເຮົາເອົາອີ່ຫຍັງຕັດເນາະ. ດຽວເຮົາຊິພາທຸກຄົນມາເຮັດເລີຍເນາະ. ສຳລັບໄວລຸ້ນງົບນ້ອຍເນາະ ບໍ່ມີເງິນຈ້າງຊ່າງເນາະ ເວົ້າແລ້ວກະມັນບໍ່ໄດ້ຍາກເນາະ ເຮັດເອງກໍໄດ້ເນາະ ຖ້າມີອຸປະກອນເນາະ <coughs> ຖ້າມີເລື່ອຍຕັດເຫຼັກກະໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າໃຊ້ເວລາດົນເນາະ. ຖ້າມີເມີນ ຖ້າໃຜບໍ່ຖະໜັດກະຢ່າໄປເຮັດເນາະ ດຽວໃບມັນແຕກເນາະ ເຮົາກໍເຄີຍແຫຼະ. ໂອເຄ ມາ ດຽວເຮົາຈະມາເບິ່ງຊົງກັນເລີຍວ່າເປັນຈັ່ງໃດນະ. ໂອເຄ let's go. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກະຮື້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ ດຽວເຮົາຊິພາທຸກຄົນມາຕັດແຜງຄໍເນາະ ມາເບິ່ງຊົງຕອນນີ້ກ່ອນ ນີ້ເນາະ ມານີ້ເລີຍ ນີ້ ດຽວເຮົາຊິຕັດແຜງຄໍເນາະ ນີ້ເນາະ ເຮົາໝາຍມັນແລ້ວເນາະ ເຮົາໝາຍແລ້ວ ນີ້ເນາະ ເຮົາໝາຍແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕັດຕາມນີ້ເລີຍ ນີ້ເນາະ ເຮົາເອົາເມີນຕັດເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາເອົາໃບເຈຍເນາະຕັດເນາະ ນີ້ ໃບຫີນ ໃບຫີນຕັດເນາະ ໃບຕັດເນາະ ບໍ່ແມ່ນໃບເຈຍເນາະ ຕົວນີ້ໃບ ເປັນໃບຕັດ ໃບບາງໆເນາະ. ໂອເຄ ມາ ເຮົາຈະມາລົງມືຕັດກັນເລີຍ. ນີ້ ດຽວເຮົາຊິສອນຍຶດບັງໂຄນເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ດຽວເຮົາຈະມາບອກນຳຫຼັງເນາະ. ໂອເຄ ມາ ເຮົາຊິພາທຸກຄົນມາຕັດກັນເລີຍ. ໂອເຄ ມາ ດຽວເຮົາຈະມາລົງມືຕັດກັນເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ.
โคตรยากบอกเลย เรียบร้อย นี่ เรียบร้อยทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะตอนนี้เราก็ตัด แล้วอันนึงแล้วเนาะทุกคนเนาะ ถ้าคนบ่แซมกับเมินก็ บอกเลยตัดบ่ได้โคตรยาก บอกเลย โคตรยากเลยเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราสิเก็บงานตัวนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ <coughs> นี่เนาะอย่างอันหนึ่ง โอ้โหบอกเลย อันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งน่าจะได้ โคตรยากเลย เพราะว่ามันหนาเนาะทุกคนเนาะ ปลดล็อกสกิลเทวดาตัวน้อย แล้วเด้อจ้านี่ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ โอเค เพื่อบ่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราสิตัดตัวนี้ก่อนเนาะตัดเบื้องนี้อีก แล้วก็สิถ่ายใหม่อีกทีนึงเนาะทุกคนเนาะ โอเคประมาณนี้เลย ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ตอนนี้เราก็ตัดเบิดซองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เนาะ <coughs> รู้สึกว่าเบอร์นี้มันจะตัดง่ายกว่าเนาะทุกคนเนาะ น่าจะ 30 นาทีได้เนาะ โอเค เก็บงานก่อน โอเคเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เนาะ ประมาณนี้เลย นี่เนาะ งานเนียนๆเลยทุกคน จะเห็นหรือบ่ นี่เนาะ งานเนียนๆเลยเนาะ นี่ โอเค เราตัดใบเดียวเนาะ ใบเดียว ใบเดียว ขาดเบิดสอง ตัดแผงคอแล้วเลยเนาะ เราใส่ใบเดียวเนาะทุกคนเนาะ บ่ใส่หลายเนาะ ถ้าไผบ่ชำนาญก็อย่าไปเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวมันแตก เดี๋ยวเราสิมาแนะนำวิธีตัดเนาะ วิธีตัดให้แนะนำวิธีตัดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ให้คีบมันไปทางนี้เนาะ บ่ให้มันไปทางหน้าเนาะ เดี๋ยวเฮาคุมเมินมันยากเนาะทุกคนเนาะ เฮาต้องตัดจังซี่เนาะ ถ้าจังซี่นี่เฮาคุมเมินยากเนาะ โอกาสใบแตกง่าย ถ้าแบบนี้มันจะแตกยากเนาะทุกคนเนาะ โอเค กะประมาณนี้เลย อันนี้จากประสบการณ์ของข้อยเนาะ จากประสบการณ์ของข้อย ข้อยเคยตัดจังซี่แล้วเนาะ มันจะยากเนาะทุกคนเนาะ คุมเมินยากเนาะ ตัดแบบนี้โคตรง่ายเลย บอกเลย เนียนเลยเนาะ โคตรซื่อเลยทุกคน นี่เนาะ ประมาณนี้เลย โอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราหาวิธี เฮ็ดตัวยึด บังโคลนก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดจังไดเดี๋ยวเราสิมาบอกเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิมาบอกนำหลังเนาะ โหใส่สุกบ่ได้ ประมาณนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเรามาลองแท็กว่าจักเส้น หนึ่งละ2เส้นเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ นี่เนาะหนึ่งละ2เส้น หนักน่าจะได้ครึ่งโลเนาะโคตรหนักเลย ไหลเบาทุกคน โอเคกลับประมาณนี้แล้วเนาะเดี๋ยวตอนประกอบแล้วเดี๋ยวเราสิถ่ายมาอีกทีนึงเนาะทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยว ขออนุญาตไปประกอบกันเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เรากะ เฮ็ดตัวยึด บังโคลนแล้วประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ นี่เวลาเราตั้งก็ประมาณนี้ อ้าวน่าจะบ่ถึก ถึกแล้วเนาะทุกคนเนาะ เวลาเราตั้งกะ แบบนี้เนาะ นี่โอเคกะประมาณนี้เลย เฮ็ดกะบ่ได้ยากเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปประกอบก่อนเดี๋ยวมัน คลิปมันยาวเนาะ อันนี้กะคลิปยาวแล้วเนาะทุกคนเนาะมันยาวแล้วโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปประกอบแล้ว <coughs> เดี๋ยวสุดท้ายมาอีกทีนึงเนาะ เนาะโอ้โหเครื่องของโคตรเยอะ โอเค โอเคนะทุกคนตอนนี้กะเฮากะประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะส่งกับประมาณนี้เลยเนาะ นี่ ส่งกับประมาณนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ หลังจากเขาตัดแผงคอแล้วเนาะ นี่เนาะมาเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งบังโคลนกันเลยนี่โคตรแน่นเลยทุกคน เหมือนของเดิมเลยเนาะ เนาะโคตรแน่นเลย นี่ ทรงก็จะประมาณนี้เนาะเฮาไว้ระยะยุบประมาณ1นิ้วเนาะ เฮาลองเกิบเนาะ ลองกับลองเท้าหน้า ประมาณ1นิ้วเนาะ1นิ้ว4เนาะ ทรงมันก็จะได้ประมาณนี้ นี่โคตรสวยแล้วครับน้องๆนี่เนาะทรงกำลังฮิตในตอนนี้เนาะใน TikTok เนาะ จัดส่งมาใหม่เนาะทุกคนเนาะนี่โคตรสวย <coughs> เนาะก็ประมาณนี้เลย ตัดแผงคอเนาะ ตอนนี้เราก็ล้างเนาะเพราะว่ามันเปื้อนเนาะเราจับน้ำมัน เราตัด แกนชกเนาะ แกนซุกเราก็ได้ตัดเนาะทุกคนเนาะเรา ได้ตัดประมาณ3 นิ้วเนาะเราตัดเนาะ เราเฮ็ดคลิปเนาะถ้าใครยังบ่ทันเบิ่งก็เข้าไปเบิ่ง ย้อนหลังได้เนาะ นี่ประมาณนี้เลยส่ง นี่เนาะเราตัดแผงคอก็ประมาณ3 ชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะ ใช้เวลาบ่หลาย เพราะว่าเบื้องนี้ตัดโคตรไวเนาะ ประมาณ30 นาทีตัดได้แล้ว ประมาณ2 ชั่วโมงปลายเนาะทุกคนเนาะโอเคก็ประมาณนี้เลย เบิ่งรอบๆ ถ่ายเองเนาะบ่มีมือกล้อง โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งทรงเนาะว่ามันเตี้ยส่ำใด จ้า นี่ เฮ้อ2 นิ้วซอด2 นิ้วซอดพอดีเนาะมา เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง เบิ่งนี่ นี่เนาะทุกคนเนาะ กินแล้ว2 นิ้วซอด นี่ทรงกะโคตรเตี้ยเลยลองนั่งเบิ่ง นี่ตากล้องเขาลองนั่ง <laughs> คนหล่อ ตากล้องเพิ่งมาหาทุกคน <coughs> คนหล่อ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเนาะคลิปตัดแผงคอเนาะ ก็ ประมาณนี้เลยโอเคเนาะถ้า คลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคอยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย